สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนค่ะถ่ายช็อตเด็ดให้เบิ่งบ่ทันเมื่อกี้อุ้ยขนลุก <laughs> ถ่ายช็อตเด็ดให้เบิ่งบ่ทันเมื่อกี้นี่อุ้ยขาย่านยินแต่เสียงข่อยก็เดือยแล้ว โตท่อนี่ตัวหันยาวเว้ย ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ อากาศดีแล้วเพิ่นก็ตื่นละบาดนี้ เพิ่นตื่นออกมาอันอาบแดด แต่ว่าอันงูชนิดนี้จะบ่มีพิษนะพี่น้อง อันบ้านเฮาเอิ้นงูแม่ซอย สิมีอัน สีขาวขาดอยู่คอ ป่านี่งูหลายเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ป่านี่ งูหลายค่ะ แต่ว่าโตจะบ่ใหญ่ คือบ้านเฮา เป็นป่าธรรมชาตินะคะเนาะ
Eller god förmiddag.
Ja, till och med det.
เอ๊ะ ป่านี่จะเป็นป่าอุดมสมบูรณ์อุ้ยว่ามาขนคิงลุก เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ เสียงสัตว์เสียงนก นี่เอ้ย โอ้ยขาสั่นเลยเมื่อกี้ อยู่ใกล้ๆพ่อใหญ่เลย พ่อข่อยเพิ่นเล่าบ่เห็นข่อยย่างมาบ่ข่อยได้ยินเสียงเว้ยตัวยาวเลย คักบ่ อากาศดีอากาศอุ่นเพิ่นก็เริ่มออกมาอาบแดดเอาเด้อบาด <coughs> โอ้ข่อยมาระแวงแต่บาด พาย่าง ชมบรรยากาศ โอ้ยขาสั่นบ่เศร้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ย่านที่สุดคือสิ่งนี้ล่ะ โอ้ยช็อตเด็ดช็อตเด็ดถ่ายบ่ทันเมื่อกี้กำลังเอาขากล่องออกมาพะนะ กำลังว่าสิถ่าย เห็นได้ยินเสียงซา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 พะนะ โอ้ยเสียงเขาเลื่อย ตัวยาวเด้ตัวน้อยแต่ตัวยาว เฮ้ย มาเด้อค่ะมาย่างออกกำลังกายนำกันเด้อ แดดดี โอ้ยดอกไม้เต็มป่า โอ้ดอกไม้เต็มป่าขอยก็บ่กล้าเข้าดอกมานี่ ข่อยย้าน ถ้าไปถ่ายอยู่แถวบ้านดีกว่าจะงาม เฮ้ยขนคิงลุก
Ska vi ta det här?
โอ้อะไรนะ Vill du gå med eller?
Nej, det är upp till dig.
Vi kan ta här så vi kan gå efter.
Ja, precis.
เงียบมากเลย Det är lugnt idag. Ingen trafik, ingen båt, ingen. Det är lugnt idag.
Det kommer, det kommer.
โอ้ย
Visst. Mm. Oj, nu sitter du fel där.
เนาะไหม เดี๋ยวรอ Ta med hem.
Va?
Ta med hem.
Ja. Mm.
ทางออกเนี่ย
Ja.
Hej då!
Hej! Fint. Mm. Och det törved hela de där svarta där.
Vi kan gå in kolla
Brännässlorna.
Ja,
Mm.
De
De har kommit. Så ska man plocka ska man göra om du vill ha.
Vi har.
Ja.
Titta bara.
Ja.
ฉันกลัว
Ja, just det. Se hur det går med bokskogen här uppe. Jag tror inte den har börjat ännu.
Nej.
Det brukar dröja lite längre. Fram i maj någon gång.
อืม
Mm.
Oj, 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 nu då. Går det undan. Tack, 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 tack.
เดินทางกันต่อไปค่ะ เฮ้
Hej! Här. Det här är nog en blixt som har slagit ner, Tom. En gång i tiden.
ต้นไม้มันแตก ต้นไม้เก่า แตก ห้อยแตกจ้ะ ความสูง ตำแยฝรั่งเริ่มออกแล้วนะคะ ต้นตำแย เก็บก็เริ่มเก็บตอนนี้ได้เลยได้พี่น้อง เวลาเก็บต้องใส่ถุงมือนะคะ พาพี่น้องมาสำรวจป่าตำแยค่ะ ป่าตำแยฝรั่ง เอาไปทำซุป เอาไปทำซุป แล้วก็เอาไปทำอะไรได้หลายๆอย่างเด้อค่ะเด้อ ดัดแปลงเอา แมนเบิร์ดเลย แต่เราจะไม่เก็บ เพราะเฮาเฮ็ดปีที่แล้วก็ยังอยู่ เฮาเฮ็ดอันซุปไว้แล้วเฮาเฮ็ดใส่ซองฟิตไว้เนาะค่ะ ก็ยังอยู่ ปีนี้ก็เลยบ่เก็บ เลยพาพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆค่ะ ถ้าได้อันต้นใหญ่ปานใด ไม่สวยเท่าไหร่ ต้นนี้ไม่ใช่ตำแยฝรั่งนะคะ อันนี้ว่าแมนเดอร์อันนี้จังแมนเด้อค่ะนี่ อันนี้แมน อันนี้บ่แมนเด้อค่ะเด้อเขาเกิดนำกันบ่แมนสิเก็บไปเบิดบ่แมนเด้ ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช่ อันนี้ใช่นะคะ นี่ใบหยิกๆคันๆ แต่อันนี้ใบยาวไม่ใช่นะคะ อย่าไปเก็บมั่วเด้อ อากาศดีมากๆเลยค่ะ อากาศดีแล้ว 15 องศาแต่อุ่นนะคะ วันนี้อากาศดี อากาศดี อากาศดี โอ้ทางนี้จะย้อนแสง ย้อนแสงหน่อยนะคะ มาทางนี้ดี
Mycket gräslök här, hörru.
อ๋อฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเจออะไร ต้นหอมป่าออกแล้ว ต้นหอมป่านะคะ ต้นหอมป่า ฮะ
Stå inte så du får skugga. Här är det varmt och gott tydligen.
ทอดใส่ไข่แซ่บๆด้วยพี่น้องเด้อดอกเด้อ ไปทอดใส่ไข่สกรีโพกกับแอนสกรีงเยอะอมฤต
<laughs> Nej.
เอาไปทอดใส่ไข่แซ่บๆด้วยค่ะพี่น้อง ดอกเขา
Fina. Det är mästerverk.
อ๋อ
De är så vackra.
นี่ค่ะ ออกแล้วพอได้รับอากาศอุ่นๆ อันนี้ไปทอดไข่นะคะทำเป็นไข่เจียวเด้อแซ่บๆเอาทอดใส่ไข่เอาดอกเขา เอาดอกของเพิ่นไปทอดใส่ไข่แซ่บเฮ็ดลองเบิ่งเด้อ เอาไปเฮ็ดได้หลายเมนูนะคะ นี่ ว่าเหียแต่ดัน
Ja, jag undrar just.
ซัมวิ ห่อแฮมมากเนาะ คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อพาชม บรรยากาศ <coughs> อากาศกำลังดีแล้ว ไม้ สะพานไม้ตัวนี้จะเป็น ชมรมของจักรยานนะคะเขาจ่ายเงินทำเนาะเพราะว่า เขาชอบมาปั่นจักรยานแถวนี้เนาะ นี่ก็จะเป็น สัญลักษณ์บอกว่าเป็นที่ปั่นจักรยาน
Krusbär.
นี่เพิ่นก็สิจ่ายเงิน จ่ายเงินช่วยกันออกเงินนะคะเนาะเพราะว่าเพิ่นสิพากันมาปั่นจักรยานหม้องนี้เนาะค่ะเพิ่นก็เลยออกเงินกัน ซื้อไม้ให้อันทางอำเภอเพิ่นมาเฮ็ดเนาะค่ะเพิ่นก็จ่ายเงินตรงจุดนี้เนาะ นะคะ ก็พวกเราก็สามารถมาย่างได้ สะพานไม้ เพราะมันน้ำเนาะ มันย่างยากนะคะนี่นะ ปั่นจักรยานก็ยาก ย่างก็ยาก ปั่นจักรยานก็ยาก เพราะว่ามันอยู่ใกล้แม่น้ำ แตกใบแตกอันนั้นละเด้อ อันนี้เป็นสวัสดวีนนะคะเนาะ เป็นผลไม้ป่า อยู่แถวบ้านก็มีนะคะ เอาไปปลูก แต่นี่มันเกิดเองอยู่ในป่า เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดอัน ดอง เฮ็ดเหล้า เฮ็ดไวน์ เฮ็ดน้ำดื่ม
Det här har de lagt jättebajs, jättefint.
อันนี้ก็เป็นหม้องเพิ่นปล่อยม้านะคะ
Grisen.
อันนี้เพิ่นสิอันนั้นขึงไว้ เอาลวดไฟใส่ เพราะว่าอัน ไอ้กันหมูป่าเนาะค่ะ กันหมูป่า เพราะว่าหมูป่ามักเข้าไปดุดในไอ้ที่ของเพิ่น เพิ่นก็เอามาคั่นไว้นะคะ หม้องเลี้ยงม้าเพิ่น เพิ่นหน้าร้อนเขาเจ้าก็เอาม้าออกมาปล่อยนะคะพี่น้อง เอาม้าออกมาปล่อยกินหญ้า สวีเดนดีอย่างเนาะ เพราะว่าหม้องในป่าในหยังก็สามารถออกไปย่างออกกำลังกายได้ เขาเจ้าก็สิเฮ็ดความสะดวกสบายให้เฮา เฮ็ดถนนหนทางให้เฮาย่าง มีไฟมีหยังสะดวกสบายยามค่ำกลางคืนเนาะค่ะ ดีอย่างหนึ่ง มันบ่เป็นตาย้าน สัตว์ก็บ่เป็นตาย้านเนาะ ก็ได้ย่าง แล้วก็ใบไม้ใบหยังก็เริ่มแตกใบแล้วเด้อค่ะเด้อ เริ่มแตกใบแล้วค่ะ สิไปในป่าเนาะค่ะ ในป่าทางเทิง ก็เลยว่าถ่าซะก่อน วันนี้พามาพักผ่อน พาพี่น้องมาพักผ่อนเด้อค่ะเด้อ พามาย่างป่าชมวิวนะคะ อากาศดีแล้ว ผู้ใดมักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสกลนี่เด้อค่ะเด้อ ต้นหอมป่า หอมป่าออกแล้ว มาตกปลาด้วย Fiska, fiska. Oj, bra, se på och vit. Kolla.
Mm, jättefint.
Oj, min ben skakar.
Ja.
<laughs> Min ben börjar skaka nu.
Är du trött eller är det ormen?
Nej. Ja.
Ormen?
Ja.
Oj! Jesus.
No, de är försiktiga, säger de. De <laughs> är rädd.
Ja.
ขาสั่นอีกแล้วขาสั่นอีกแล้วค่ะได้ย่างกลับขึ้นมานี่ เพราะว่าป่านี่เป็นป่าที่ เขาเจ้าก็เขียนบอกไว้อยู่เนาะว่ามีพวกสัตว์เลื้อยคลานหลาย เพิ่นก็ให้ระวัง ถึงว่าจะบ่มีพิษภัยร้ายแรงก็ เพิ่นก็เขียนบอกไว้เนาะค่ะเนาะ นี่พาย่างป่าพาย่างป่า ได้ยินเสียงธรรมชาติ Fågeln Fågeln sjunga
Fint, fint, fint.
เสียงนก เสียงนกร้องจิ๊บ เนี่ยพามาชมธรรมชาติเด้อค่ะเด้อพาพี่น้องเข้าป่า พาชมป่าชมธรรมชาติ สโลแกนของข่อยเข้าป่า เข้าป่าไม่เสียตังค์เข้าในเมืองเสียตังค์นะคะ เข้าป่าได้เงินเด้อพี่น้อง จะรอดนี่ก็สิเป็นเทศกาล ไม่เทศกาลดอก <laughs> กิจกรรมของเราเข้าป่าได้ตังค์ ออก เข้าเมืองเสียตังค์นะคะ ก็เลยบ่อยากเข้าในเมืองอู้แกรส ป่าต้นหอม ดอกไม้นะคะ เอามาให้เบิง เป็นอัน อาหารตาจักหน้อยก่อนดอกไม้เดี๋ยวสิไปถ่ายแถวบ้านให้เบิงเด้อค่ะ ในแถวบ้านนี่หลายหลายเป็น ป่างามกว่านี้ แต่นี่เอามาให้เบิง ให้พี่น้องเบิงก่อน นะคะ ดอกสีขาว ป่าต้นหอม Vänta på mig ถาฉันแน่ ตอนนี้เราก็สิย่างกลับรถแล้วเด้อค่ะเด้อ ใบไม้เริ่มออกเริ่มเขียวแล้วนะคะ เริ่มเขียวแล้วใบไม้เริ่มออกแล้วนะคะ คลิปนี้มันจะยาวไปเด้อค่ะเด้อสาวสกลขอจบไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะพี่น้อง ก็ฝาก ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อค่ะเด้อ มักบ่มักจังไดกะ คอมเมนต์ไว้เด้อค่ะพี่น้อง มักบ่มักแบบใดก็เลยเนาะ ฝากติชมได้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้กะ สาวสกลก็ขอลาแล้วค่ะหวัดดีค่ะ บ๊ายบาย Hej då hej då ต้นไม้ยิ้มได้ค่ะ ต้นไม้ยิ้มได้ เฮ้สัน
Bina är på dem och
อืม
smaskar. Är det vårlök det där eller vad är det den heter? Jag är inte säker. Det heter det i alla fall.